วันนี้มาเชียร์ต้นไม้คลุมดินสีเหลือง ห้า ต้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station ช่วงมุมสวนชวนคุยค่ะ เข้าสวนมาก็ต้องมาเจอกุหลาบสักหน่อยนึง ช่วงนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ละค่ะ ยี่ซุนกับ Bishop Castle ค่ะ แต่วันนี้จะมาแนะนำมาเชียร์ต้นไม้คลุมดินสีเหลือง ดอกสีเหลืองปลูกง่ายๆ สามต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มันเลี้ยงง่ายจริงๆเลยล่ะค่ะ ต้นแรกนะคะ เขาคือ ดาวส์เบิร์กเดซี่ ค่ะ เจ้าดอกตะมุตะมิสีเหลือง ใบหยิกๆเล็กๆ สีเขียว จะบอกว่าขึ้นง่ายมาก ดูแลง่ายมาก คือที่เห็นอยู่เนี่ยเขาขึ้นเอง พี่เนี่ยซื้อมากระถางหนึ่งนะ แล้วก็เอามาไว้ในสวน ปรากฏว่าตอนเนี้ยในสวนเนี่ยมีเดซี่ ไอ้ดาวส์เบิร์กเดซี่เนี่ยนะคะ เต็มไปหมด ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี อยู่กับผัก อยู่กับ กอกุหลาบนะคะ เยอะแยะเลย ต้นดาวส์เบิร์กเดซี่เนี่ยถิ่นกำเนิดเนี่ยนะคะ มาจากแถว อเมริกากลางค่ะ แถบนั้นน่ะร้อนอยู่แล้ว เขาเป็นพืชที่รักแดด แล้วก็ ทนความร้อนได้ดีนะคะ ไม่ชอบแฉะนะ แล้วก็เป็นพืชที่ สามารถที่จะแพร่พันธุ์เองอ่ะ โดยการที่ ไปทางเมล็ดเนี่ย อย่างสวนที่บ้านเนี่ยมีกระถางเดียว จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ไปเพาะไปอะไรนะคะ เม็ดเขาแห้งเนี่ยก็กระจายไปเรื่อยๆ ขึ้นตรงนู้นทีตรงนี้ที แล้วก็ไม่ได้เก็บทิ้งอะค่ะ ก็ปล่อยไว้เพราะว่าเขาต้นไม่ใหญ่ใช่ไหมคะ ข้อดีของ ดาวส์เบิร์กเดซี่เนี่ยก็คือเขาเป็นไม้เล็กๆที่มีสีสันสดใส แล้วเวลาจะปลูกเนี่ย เขาใช้พื้นที่ดิน ดินที่ใช้ในการเจริญเติบโตคือรากของเขาเนี่ยชอนชัยในหลุมเป็นดินดินเพียงนิดเดียว จึงเหมาะที่จะปลูกในประเภทซอกต่างๆ เช่นทำสวนหินนะคะ แล้วมีมุมต้องการความสดใสก็เอาเดซี่ดาวส์เบิร์กใส่ลงไป หรืออันที่สองอาจจะปลูกไว้เป็นพืชคลุมดินในกระถางต้นไม้นะคะ อย่างเช่นพี่ปลูกพุทธพิชยาก็มีเดซี่ ไอ้ไอ้ดาวส์เบิร์กตัวเนี้ยปลูกไว้ข้างใต้นะคะ หรือตรงแปลงกุหลาบก็มี เขาอยู่ด้วยก็ไม่ได้รบกวนอะไรนะคะ แต่หน้าฝนเขาก็อาจจะตุยไปได้นะ เพราะมันแฉะเขาก็จะไม่ค่อยชอบแฉะใช่ไหมคะ ปลูกในกระถางก็สวยค่ะ ปลูกใส่ในกระถางนะคะ เขาก็จะ ฟูทีเดียวใบสีเขียวดอกสีเหลืองสดใสวางตรงไหนก็สวยค่ะ แต่เสียอย่างเดียวมีกลิ่นเหม็น ใบเขามีกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ กลิ่นคล้ายๆดาวเรืองอ่ะ กลิ่นจะออกเหม็นเขียวนิดๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่สนใจเรื่องกลิ่นเนาะ อื สวยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าสวย ดูแลก็ง่าย แพร่พันธุ์ง่ายมากนะคะ อาจจะต้องเก็บทิ้งด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้คือข้อมูลจริงจากที่สวนที่ปลูกค่ะ อันนี้นะคะเป็นดอกจันฉาย พี่ก็ซื้อมาจากร้านต้นไม้กระถางเดียวเหมือนกัน แล้วก็มาปลูกลงดินค่ะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่พุ่มเตี้ยๆน่ะ ใบแหลมๆนะคะ ต้นไม่สูงหรอก น่าจะสูงประมาณสัก สามสิบเซน สี่สิบห้าเซน ไม่เกินนี้หรอกนะคะ แล้วก็เอามาปลูกลงดินไว้ เขาก็จะแตกกอออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ จริงๆอะถ้าปลูกในกระถางก็จะได้ต้นจันฉายที่สวยสดใสมากๆเลย ดอกคล้ายๆกระดุมทองนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีออกเหลืองส้มๆนะคะ แล้วก็มีสีแดงและกลีบก็เป็นสีเหลืองนะ ปลูกลงดินก็สวยนะคะ ดูแลง่ายมาก คอยตัดดอกที่แห้งๆทิ้ง หรือใบที่เขาแห้งๆทิ้งไปนะคะ รดน้ำวันละครั้งค่ะ หรือปลูกใส่กระถางนะ ก็จะได้ดอกไม้ที่มีสีสันสดใส ยกไปไหนก็ วางตรงไหนก็ดูสดใสไปหมดละค่ะ ดูแลง่ายๆอย่างที่บอกนะคะ ต้องเอ่อ รดน้ำวันละครั้งนะคะ ดินปลูกก็คล้ายๆกับต้นไม้ชนิดอื่นค่ะ ดินร่วนน้ำไหลผ่านได้ดี ต้องตัดแต่งนะดอกที่แห้งๆนะคะ หรือใบที่แห้งๆ ข้างๆกระถางกิ่งที่แห้งๆเนี่ยตัดออก ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยค่ะ คือเขาไปแตกหน่อของเขาอยู่แล้วนะคะ หรือจะใช้วิธีปักชำก็ติดง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับข้อมูลของจันฉายนี้ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะ แต่ก็นี่คือเล่าจากประสบการณ์จริงที่ออก ที่เจอมาที่ปลูกไว้ก็ออกดอกบ่อยค่ะ ออกดอกทั้งปี เป็นดอกไม้กินได้ ฝากเทวดาเลี้ยงได้เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ควรจะฝากนานค่ะ ต้นไม้ที่แนะนำเนี่ยนะคะ จะบอกว่าปลูกง่ายจริงๆแหละ เดี๋ยวเราไปดูต้นสุดท้ายกันค่ะ
ทารากอนค่ะ นี่ดูสีเหลืองมีดอกทั้งปีเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกและดูแลง่ายๆค่ะ ทารากอนเนี่ยจากการหาข้อมูลมาก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์นะคะ ถิ่นกำเนิดเขาก็อยู่แถวเม็กซิโก แถบอเมริกากลาง หรือว่าบางทีก็บอกว่า มาจากฝรั่งเศส คือมีหลายสายพันธุ์ อย่างไรก็ตามเขาเป็นพืชที่รักแดดแล้วก็ขึ้นอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ได้อย่างสบายเลย อย่างตรงนี้นะคะ ก็ถูกแดดเกือบทั้งวันละค่ะ ดอกก็จะเล็กๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ ดูแลไม่ได้บำรุงเขามากมายอะไรนะคะ ก็ ปล่อยไปเหมือนกับฝากเทวดาเลี้ยงนี่แหละค่ะ ทีนี้ทารากอนเนี่ยเขาเป็นสมุนไพรฝรั่งนะคะ ถ้าใช้ในการประกอบอาหาร ก็จะช่วยดับกลิ่นคาวของอาหารนะคะ ทำให้อาหารเนี่ยมีกลิ่น ที่ หอมไม่ไม่คาว แล้วก็ รสชาติของทารากอนนี่ก็จะคล้ายๆใบพวกใบโหระพา คือมีกลิ่น มีรสที่จะออกซ่าๆนะคะ บางพี่ก็ใช้แค่ดอกในการประดับอาหารนะคะ ปลูกง่ายค่ะ แต่ตัวทรงนะ ถ้าดูในคลิปของหลายๆคนก็อาจจะต่างกันไป เพราะว่าการปลูกบนพื้นดินเขาก็จะเลื้อยไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะดูเป็นไม้เตี้ยแต่จริงๆสูง ถ้าไปปลูกไว้ในกระถางเนี่ยก็จะได้รูปทรงอีกอีกอย่างหนึ่งเลยที่ คือจะมีความสูงอะ สูงประมาณ สามสิบ เซนถึง สี่สิบ เซนประมาณนั้นนะ ถ้าอยู่ในกระถางนะคะ แต่ออกดอกทั้งปีค่ะ สวยมากค่ะ ทารากอนแล้วเขาขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ หมายถึงพี่ปลูกตรงนี้ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย ก็ขยายพันธุ์ดูดูเข้าไปนะคะ นี่ไปอยู่กับนี่เลยค่ะ ฟ้าประดิษฐ์
สำหรับต้นไม้ทั้งสามต้นที่นำมาให้ดูเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดาวส์เบิร์กเดซี่ จันฉาย และทารากอนเนี่ยเป็นการปลูกเองจริงๆ และปลูกลงดินทั้งสามต้น เพราะฉะนั้นรูปทรงของต้นไม้ <laughs> ก็อาจจะไม่เหมือนในกระถางนะคะ แล้วก็การออกดอก การดูแลต้นไม้ที่อยู่ในดินมันก็อาจจะ ง่ายกว่า เพราะว่าเขา มีรากที่ลงไปอยู่ในดินนะคะ ก็ปุ๋ย อะไรน้ำพวกนี้ก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีการแตกหน่อทั้งสามอย่างเลยแตกหน่อออกมาคลุมดิน พี่ก็เลยแนะนำว่าเป็นต้นไม้สีเหลืองที่ใช้คลุมดินค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คือเอามาปลูกในกระถาง แล้วก็ใช้สำหรับตกแต่งสวนหรือว่าบ้านเนี่ยได้อย่างสวยงามทั้งสามอย่างเลยนะคะ แล้วสีสันก็ สวยได้ใจค่ะ ก็เหลืองสด เหลืองใส เหลืองนวล ไม่รู้ว่าจะบอกว่าเหลืองอะไร <laughs> ก็ใครชอบต้นไหนก็ลองซื้อหามาปลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ